โอเคครับทุกคนครับก่อนที่จะดูคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งแล้วก็กดด้านบนสุดนะครับมีแค่นี้นะครับรับชมคลิปวิดีโอต่อกันได้เลย
ก็ในวันนี้ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับผมนะ เขาทักแชทมาใน TikTok นะผมนะ ผมทำ TikTok ด้วย เขาบังเอิญเห็นคลิปผมว่า แบบยังไงอะแบบชงตึงอะไรเงี้ยชงเคงอะไรเงี้ยยิงหัวคมๆ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะไปอยู่ในเกม ก็สวัสดีทุกท่านครับผมก็อยู่กับช่องเกม Free Fire กับช่อง XezTV นะผมนะ โอเค เหมือนมีคนท้าผมมาหนึ่งหนึ่งอ่ะทุกคนไม่ได้ท้าหรอกครับแบบยังไงเล่นขำๆทุกคนนะไม่จริงจังอะไรที อุ้ย โดนเฉยอ่ะทุกคนเวอร์ไปล่ะแค่นั้นแหละเกมคนนั้นก็เป็นเกมที่สองทุกคน เกมชิวๆนะชิวๆนะเกมสองนะผมก็เล่นแบบใส่ได้ไงแบบเจ้าผมเงี้ยแล้วก็ผมไม่ได้ท้าที่เขานะผมแบบมีที่ตอบทักมาแล้วนะ ไม่ไปแล้วมันลืมไปเลยไม่ได้เล่นนาน ไม่ได้เล่นนานคุณไม่ได้ไอ้นั้นด้วยไงโป้ง อ้าวโอ้พระเจ้าโป้งไม่โดน โป้ง อู้โดนเฉยเวอร์เวลาครับทุกคนยิงแม่งโดนหัวเฉยโคตรเวอร์อะไรมาเกมสามมาโอเคโอเคเกมสามทุกคน มาสาม มันจะไหวปะ คงทรงไหวอยู่ อุ้ยไหวอยู่แล้วทุกคนสับโป้ง อ้าอ้า อุ้ยแม่งเล่นกูแล้วเล่นกูแล้วเล่นกูแล้ว ก็มาดิ ไอ้น้องก็มาดิกูเล่นในมือถือเอาดิกูพิ้วปะล่ะมาดิ พิ้วเลยในคอม ไม่โดน โอ้หัวแตกโดนเนี่ยโดนแบบประมาณโยกแค่นั้นแหละ เม็ดเดียว มานี่นั่นเลยเป็นเกมสุดท้ายแล้วทุกคนนะ โอ้โหเล่นแป๊บแป๊บจบเกมแล้วเนี่ยโอ้เร็วเกินมาเลยมาเลยเอามาต้องการอีกได้อยู่พิว อ้าวหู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 แม่หูแม่หูหู โอเคมาปัญญาเสร็จแล้วที่ไหน อุ้ย เฮียเอาจ้าเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องไอ้นี่มันเอาเรื่องว่ะทุกคน ผมก็ยังย้ำกับทุกคนว่า เล่นขำๆนะครับไม่จริงจังไม่อะไรนะผมนะผมเล่นขำๆนะทุกคนนะ เขาแค่ออกคลิปผมเฉยเขาเคยในผมมียูทูบเบอร์ไงเขาจะออกช่องแนวเกมเปล่าแต่ถามเขาจะออกช่องไหนเขาเรียกผมคือผมเลยอะ ไอ้โบก็ไม่ติดเวอร์มันน่าตั้งไอ้โบก็ไม่ติดอ่ะคิดดู ไอ้โบแม่งก็ไม่ติด มาน้องเก๋เขาวิ่งมาหลังกล้อง โอ้แม่น้องเขายิงตึงเกินแม่งแอบเหมือนแบบเหมือนไก่เลยอ่ะเหมือนแบบไม่ได้ไก่อะผมไก่แต่นี่ยิงไม่โดนเนี่ย อู้ อู้แม่แม่แม่อู้ อู้มาดิน้องมาดิกูเล่นดีเซอร์ดิน้องผมมาดิ น้องไม่โผล่มาพี่ก็เหนื่อยใจเฮ้ย ผมนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ยิงใครตายเลยมันอยู่กับเอ๋ยนี่เนี่ย น้องเขาเล่นลูกซองกันด้วยชิบหายละ อู้โป้ง ไม่โดนเฮียอะไรเลยไอ้สัตว์เอ้ย เอาวะสองก็สอง โป้งโอ้แดงไอ้เฮียแดง เอาดิกูขึ้นบนก่อนน้องโง่เองข้างล่างกูไปแล้วกูไม่ขึ้น <laughs> น้องกูโคตรโง่หาโง่เลย เอา อีกวิ่งได้ตรงนี้วิ่งได้โอเคโอเค กูต้องปิดทาง ต้องเข้า ปิดทางมีทางเนี้ย <laughs> โอ้ยเอ้ย เสือกเข้าบนมาได้อีกควยเอ้ย ไม่ไปโดนหัวอู้ อู้แม่อู้ ออกเรื่องอ่อยเลยยื้อ